รายละเอียดนี่คือทุกเม็ด
ใช่
ทุกเม็ดแล้วก็
คืออันนี้มันอาจจะถ่ายจากกล้องอีกทีนึงไงมันก็เลยดูแบบทำไมภาพมันไม่ค่อยชัด
อ่า ค่ะ ใช
มัน่ดูสี
ใช
อ่า
เบล่อๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะคะแล้วก็ทรงผมที่คุณผู้ชมเห็นเขามีชื่อทรงนะคะ
ทรง ทรงผมเรียกว่า ว่า
บุญบงกช
อาบุญมายังไงอะคะ
ก็คือชื่อของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงรวมกันเหมือนตั้งชื่อลูกกับพี่ตุ๋ย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
คล้ายๆกันแต่ว่านี้เนี่ยคือเป็นชื่อของทรงผมเขาบอกว่าเป็นทรงผม
ทรงผมของคุณบุญชัยไม่ใช่
ถ้ามีลูกนะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย
นี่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 ก็อ่าอ่า
ใช่เขาเป็นทรงที่แบบว่าคิดขึ้นมาใหม่เลยพี่ตุ๋ยก็คือคิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ตั้งชื่อใหม่เลยนะคะก็อันนี้แหละออกมาแล้วกับทรงนี้ชื่อว่าบุญบงกช
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้ย
ค่ะทรงผมก็มีชื่อนะคะคือคิดใหม่อะไรใหม่หมดเลย
โอ้ยคุณแม่
พี่แอดคาราบาวใช่ไหมคะ
ก็ตั้งชื่อให้ทรงให้เสร็จสรรพ
ใช่เป็นญาติทางฝั่งของคุณตั๊กบงกชคุณตูนบอดี้สแลมก็ไปนะคะเพราะว่าคงมาลัย
อืม ค่ะ
ใช่ตอนนั้น
เช่นเดียวกันไง
เราเราคิดกันอยู่ว่าเฮ้ยพี่ตูนจะไปไหมไป
อ่า
ไปค่ะแล้วก็มีคุณพลอยเชอร์มานไปนะคะมีโบวี่ไปคือดาราเพื่อนดาราไปเยอะนะคะหม่อมน้อยไป
ค่ะใช่ใช่
โอ้แบบเยอะจริงๆ
หลายคนอยู่นะคะ
คุณแม่ก็สีหน้าแช่มชื่นนะคะจากอาการป่วยที่ที่เป็นอยู่นะบอกหายไปปลิดทิ้งเลยเพราะว่าลูกสาว
ใช่ค่ะ
ได้ดังได้ดั่งใจเนาะ
อืม
อ่าสมหวังอะอยากดูภาพบรรยากาศกันหรือยังคะ
อยากดูค่ะ
อยากดูค่ะ
สี่สิบเจ็ดแล้วครับ
ฟัง ครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษอีกอย่างก็คือว่า ทั้งสองได้ โคจรมาพบกันก็เพราะว่า
ดูกันเป็นวินาทีเลยนะฮะ
ครับ
หลังจากครบเวลาสวมแหวนมั่นหมายกันแล้วนะครับก็จะมีดนตรีไทยเวลาของการมีความสุขหลังจากเมื่อสวมแหวนมั่นไปแล้วก็ถือว่าเป็นชีวิตใหม่ของการครองคู่ครับ เท่าไหร่แล้วครับ ครับนับถอยหลังเลยนะครับสิบ
เก้า
เก้าแปด
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้าสี่
สี่ สาม สอง หนึ่งปรบมือครับ
หนึ่ง ครับนี่คือฤกษ์งามยามดีครับเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีครับณบัดนี้คุณตั๊กบงกชคงมาลัยนะครับได้เป็นคู่มั่นหมายกับคุณบุญชัยเบญจรงคกุลอย่างเป็นทางการต่อหน้าสักขีพยานอันเป็นที่รักและญาติผู้ใหญ่ทุกท่านครับรวมทั้งสื่อมวลชนจากทั้งประเทศครับ
โอ้บีมีตัวเดียว กล้องไม่มีตัวเดียวอย่างเงี้ย ได้ไงวะอย่างเงี้ย
ขอเชิญครับก็ขอให้เชิญได้ที่ส่วน
กองตรงกลางให้หมดนะครับ
อะไรที่ ที่เอาหน่อยก็ช่วยกันนะครับเราจะให้เวลา ท่านสื่อมวลชนนะครับ
ก็วันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุกคนได้มางานหมั้นของตั๊กนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอบคุณครอบครัวตั๊กนะคะขอบคุณคุณแม่ขอบคุณทุกคนเลยที่ มาในวันหมั้นของตั๊กวันนี้ดีใจมากๆนะคะ
ผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มา
เสียว่ากี้อะดีอยู่แล้ว
ครับนี้ครับ ก็มีความสุขครับวันนี้เป็นวันที่ได้พบกับญาติผู้ใหญ่
ใครให้ใช้ไมค์วะ
ทางฝั่งน้องตั๊กนะครับก็ญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพทุกท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ครับ
ค่ะแต่แต่หลายคนคงอยากจะทราบนะคะว่า ตัดซองมั่นวันนี้เท่าไหร่
แล้วปรึกษาคุณแม่นะครับคุณแม่ก็ขอให้มีแหวนมั่นมานะครับ คือ คือต้อง ชี้แจงนิดนึงนะครับว่า ไม่เป็นงานมั่นนะครับปกติสมัยนี้เราก็จะเห็นมั่นกับแต่งเดียวกัน นะครับ ความที่น้องตั๊กเป็นน้องตั๊กนะครับ ความที่ผมเป็น คนที่คนรู้จักกันนะครับ วัยเราก็ต่างกันการที่เราจะพบ ดูใจกัน สร้างความรักของเรานะครับก็อยากให้เป็นที่รู้จักว่าตั้งใจจริงครับ เลยเลยจัดงานมั่นขึ้นมาเดิมทีก็ คิดว่าจะทำแบบกันเองระหว่างญาติฝั่งของน้องตั๊กแล้วก็ญาติ ก็กลาย สามกะรัตครับ บี เอ เอส ครับ กะรัต
วันนี้พิธีก็เลยมีแค่การสวมแหวนหมั้นให้กันใช่ไหมคะ
มั่น
ค่ะ ตอนจังหวะที่พี่ใหญ่สวมแหวนให้ตั๊กรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึก จำไม่ได้ค่ะ
คือตื่นเต้นจนมันลืมหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นมากแล้วก็ แหวนสวยมากค่ะรู้สึกว่ามันใหญ่มาก
ตั๊กเห็นแหวนมาก่อนหน้านี้หรือยังคะ
ยังค่ะเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นวันนี้ค่ะแล้วก็ไม่รู้จะกล้าใส่ประจำวันหรือเปล่าเพราะว่า กลัวคนอุ้ม ก็มีหัวใจ มี มีหัวใจของเขาค่ะ ก็ตั๊กถามเขาแล้วว่า วันนี้ ต้องมีหัวใจนะ ต้องใจอยู่กับเรานะเขาบอกว่ามีมีไหม มีไหมเอ่ย
มี
สัญญา
มีคำสัญญาอะไรซึ่งกันและกันหรือไม่
วันนี้มีสัญญา
เมื่อกี้ถามตั๊กไปแล้วตอนจังหวะสวมแหวนว่าพอพี่บุญชัยสวมแหวนให้น้องน้องรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ก็ตื่นเต้นนะครับ ในชีวิตของเรา งานแบบนี้ก็ไม่ได้มี นะครับ ผมผมตอบ
ตื่นเต้นยังไงต่อ
คือ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอสื่อมวลชนเยอะมาก
อ๋อ
ต้องจะ
วันนี้มั่นแล้วแฟนในอนาคตยังไงต่อคะการเป็น
หรือว่าเราจะ
ได้แฟนด้วยกันยังไงต่อคะหลังจาก
เราก็จะ ดูกันไปเรื่อยๆตั๊กก็จะใช้เวลาดูพี่เขา ว่าพี่เขา เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เวลาดูกันและกัน พอถึง วันที่เรารู้สึกว่าเออใช่ละเราอยากจะอยู่ด้วยกันเป็นแบบสามีภรรยาแล้ว ก็วันนั้นก็ค่อยแต่ง
มีคำอะไรอยากจะฝากเนื้อฝากตัวกับพี่เขาไหมคะเรามั่นหมายกันแล้ว
ก็ ยังค่ะยังไม่มี
ใช่แล้วคะมีอะไรอยากจะบอกน้องไหมคะวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งวันมั่นหมายเรียกว่าเป็นการ ดูใจกันอย่างเป็นทางการ
ครับ ก็ไม่มีอะไรมากกว่าที่ทุกวัน เราให้รอยยิ้มกันนะครับให้ความเข้าใจแล้วก็พยายาม ศึกษาในชีวิตของเขานะครับ เพราะฝั่งที่ผมทำงานเขาก็จะต้องเข้าใจว่าผมทำงาน ทั้งสื่อสารโทรคมนาคมงานสาธารณะที่ทำอย่างร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด งานที่น้องก็ทำ ก็คุยกันนะว่าชีวิตเราจะใช้เวลาร่วมกันยังไงเพราะว่า ก็จะมี ทั้งเป็นผู้กำกับเป็นทั้งนักแสดงด้วยครับ
เป็นคนชอบงานศิลปะกันทั้งคู่ใช่ไหมคะอยากจะทราบว่าตอนนี้วินาทีตอนนี้จังหวะตอนนี้ถ้าจะเปรียบกับงานศิลปะที่คนชอบจะเปรียบกับอะไรดีของผู้ชายจะเป็นงานศิลปะของตั๊กอาจจะเป็นภาพยนตร์ที่ชอบก็ได้ คิดว่าตอนนี้ผู้ชายเป็นอะไร
จริง ครับจริงๆงานภาพยนตร์เป็นงานศิลปะนะฮะเป็นงานศิลปะที่ที่ผมผมเองก็ชอบดูภาพยนตร์ดูทุกวันนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็จะไปซื้อหนังดีวีดีสักเจ็ดเรื่องสิบเรื่องแล้วก็มาดูนะฮะ ทั้ง หนังทุกประเภทนะครับมาดูแล้วก็ มาดูการถ่ายทอดเพราะผมเชื่อว่า สังคมเนี่ย จะได้รับแรงอิทธิพลจากการถ่ายทอด จากภาพนะครับจากงานภาพยนตร์ งานสารคดีการถ่ายทอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาอันนี้ใช้ใช้หนังเป็นสื่อนะ แต่สมัยที่ผมเป็น ซี อี โอ ของ ดี แท็ก สร้างหนังสั้นขึ้นมาสองเรื่องนะครับไม่ได้ผมเป็นผู้อำนวยการสร้างแต่ให้คุณ แหม่มเป็นคนกำกับสองเรื่องมาสื่อสารกับพนักงานนะฮะ ผมคิดว่ามันอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่ผมสนใจแล้วก็เราจะคุยกันบ่อยๆเรื่องหนังดูหนังด้วยกันแล้วก็จะคอมเมนต์ครับ
ถ้าเปรียบ ความความรักของตั๊ก ที่มีให้พี่ใหญ่แบบภาพยนตร์ เป็น อ่า มัน <laughs> เป็นเรื่องอะไรดี เอ่อ
รัตตู
ฮะ
รัตตู
เป็นภาพวาดหรืออะไรก็ได้
อ๋อใช่ค่ะอันนี้เป็นภาพวาดที่พี่ใหญ่พี่ใหญ่วาดให้ตั๊กเป็นครั้งแรก
ให้เพื่อนว่า
ให้เพื่อนเขาวาด เป็นครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วก็วาด
เป็นภาพที่หนูชอบ
แล้วก็ภาพนั้นเป็นภาพที่ตั๊กมา มาที่พิพิธภัณฑ์ครั้งแรกแล้วตั๊กไปยืนดูภาพนี้นานมากแล้วเขาก็
อธิบาย
เขาก็เลยไปอธิบายให้ฟัง ไปจีบตั๊ก
วันนี้ตั๊กสวยไหมคะคุณชัย
สวยมากครับ สวยมากครับ ครูบาอาจารย์ ครับ จริง เอ่อ มันอยู่ในหัวผมตลอดนะฮะครูบาอาจารย์ก็สอนว่า หาคู่ครองให้เสมอด้วยศีล นะครับผมเป็นคนชอบปฏิบัติธรรม ผมเป็นคนชอบนั่งสมาธินะเพราะมันเจริญปัญญาเราด้วยนะครับดีต่อเราทั้งชาตินี้ชาติหน้า วันที่ ปิ๊งเขานะครับก็คือวันที่เห็นเขายืน ที่บ้านเขาแล้วก็สองข้างเป็นรูปหลวงปู่สดวัดปากน้ำ แล้วก็เป็นสิ่งที่ น้องตั๊กก็พาไปพิสูจน์ว่า เขาเขาไม่ค่อยพูดพูดแต่ว่าเขาปฏิบัติธรรมพาไปที่วัดปากน้ำเราก็เห็น เป็นประจักษ์ด้วยสายตาตัวเองพาไปพบแม่ชีทั้งหลายก็จะรู้จักเขาเขาจะไปปฏิบัติธรรมที่นั่นเป็นประจำพระที่วัดนั้นก็จะรู้จักน้องตั๊กเป็นประจำแสดงว่าเขาก็ไปแล้วพอไปนั่งสมาธิด้วยกันเขาก็จะทำได้ดี ทำได้ดี
แต่แต่ว่าตั๊กศีลแปดนะ พี่แค่ห้าข้อเอง ก็ เขาเรานั่งสมาธิด้วยก็คือเราคุยกันค่ะ คุยกันเรื่องของเกี่ยวกับสมาธิแล้วเรารู้เรื่อง เพราะว่า เออ เราคุยกันแบบ เราภาษาเดียวกันนะคะคือเขา ชวนเขาไปนั่งสมาธิเขาก็ไป ชวนเขาไป ดูหนังเขาก็ไป ชวนเขาไปดูภาพวาดเขาก็ไป บางทีเขาก็ซื้อภาพมาให้อีก รู้สึกว่า แม่ตั๊กบอกว่า จะซื้อภาพมาทำไม บ้านเราไม่ได้รวยนะ ภาพเนี้ย ก็ราคาแพงมากไม่มีประโยชน์อะไร คือบ้านเรายังไม่รวย แต่เรารู้สึกว่าภาพเนี่ยมันมีความหมาย แล้วพอเขาเขาก็บอกว่า ที่อยากให้ตั๊กแบบ ภาพเนี่ยดีนะเอาไว้นั่งดูได้ เวลาที่เราแบบ เวลาที่เรารู้สึกอะไรคือเขาเห็นภาพเป็นความหมายที่ตั๊กเห็น คือตั๊กก็เลยรู้สึกว่า เรานั่งดูภาพกันได้สองคน เขาก็นั่งดูได้นานมากเป็นเป็นวันๆเลยเราก็นั่งดูได้เป็นวันๆภาพแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออ ดีจังเลยเนาะถ้าเกิดเรามีคนที่เราเป็นแฟนเราแล้วมานั่งดูภาพกัน มาไปดูหนังกัน ไป นั่งสมาธิทำบุญ กิจกรรมเดียวกันด้วยอะ เออก็ก็เป็นโชคดี
ของคุณชัย บอกความรู้สึกจากใจข้างในแบบ แล้วจะ ตั๊ก ความรู้สึกของคุณชัยอะค่ะ
เอ่อ
ต้องถามเรื่องความโรแมนติกของคุณบุญชัย นึกมาสักแปดงานให้เขาเลย
เขาพาตั๊กพาเขาไปล้างจานที่วัดใช่ไหมคะเขาก็ไป นั่งล้างจานแบบเอาใจหรือเปล่าไม่รู้
นี่คือความโรแมนติกใช่ไหมคะ
ใช่ตั๊กรู้สึกว่าเออโรแมนติกดีเนาะแล้วระหว่างล้างจานก็ เอาผ้าเอาผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดหน้าให้แบบ ประมาณว่าเออเอาผ้าเช็ดให้อะไรเงี้ยแล้วก็ วาดภาพเราเวลาที่อยู่ด้วยกันใช่ไหมคะแล้วบอกให้ตั๊กโพสท่าแล้วเขาก็นั่งวาด มันก็ อืม วาดภาพนี้ให้ตั๊กอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เรายังไม่รู้จักกันเขาชอบผลงานของตั๊ก เขาเห็นคุณค่าของภาพยนตร์ที่ตั๊กเล่น ไม่ได้เห็นแค่ว่ามันมี love scene เยอะหรืออะไรก็ตามไม่ได้เห็นอย่างนั้นเขาสามารถอธิบายได้ว่า ทำไมเขาถึงชอบอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายที่ ที่ ที่เห็นคุณค่าของเรา
แล้วตั๊กโรแมนติกค่ะคุณชัย
เป็นเป็นเป็นศิลปินเป็นศิลปินแต่ผมผมคิดว่าชีวิตที่ ผ่านมาช่วงหลายที่หลายประมาณเดือนกว่าเนี่ยสองเดือนเนี่ยเราทำอะไรร่วมกันก็ทำได้อย่างที่เต็มใจนะครับ อย่างไปล้างชามเนี่ยผมก็ไปล้างด้วยความเต็มใจไม่ใช่จะเอาใจเขา เราก็คิดว่าเออเขา ลงครัวเขาให้เรากินเออเราก็ควรจะตอบแทนไอ้สิ่งนี้ด้วยการไปล้างจานแล้วก็มีคนมาให้ผมยี่สิบบาทครับ ก็ภูมิใจนะรู้สึกว่าเออเขาเขาเป็นคนมีมีเมตตานะคนก็มาให้เขาให้ทุกคนยี่สิบบาท นะ แต่สิ่งที่ผมจะพูดว่ามันเราเราได้ทำอะไรร่วมกันนะผมไม่ได้มองไปไกลผมไม่ได้มองว่าเออมองไปสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าความที่เรามีวัยต่างกันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเราจะมองวันนี้นะฮะวันนี้ความรู้สึกของเราที่มีต่อกันและกันในวันนี้ การที่เราปฏิบัติธรรมก็ทำให้เราเจริญมรณสติใช่ไหมครับเรามีศีลห้าข้อเนี่ยเรา
เราอาราธนาเราสวดมนต์ทุกวันค่ะตั๊กก็สวดมนต์ประจำทุกวันเขาก็สวดทุกวันแล้วเขาก็จะขับรถมาที่บ้านเนี่ยค่ะมานั่งสวดมนต์กับตั๊กตอนเช้าแล้วก็ เอ่อเราก็จะอาราธนา ศีลกันห้าข้อนะคะ เอ่อบางวันเราต้องไปงานเลี้ยงเนาะ
ครับ
ตั๊กอาจจะแบบมีจิบวงจิบไวน์บ้างเขาก็จะบอกว่าตั๊กศีลห้านะอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนคอยเตือน ตั๊กก็จะบอกไม่เป็นไรถ้าเรา เมาแล้วเราไม่ได้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน อันนี้แบบเป็นเรื่องส่วนตัวนิดหน่อยนะคะที่แบบว่าเวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขาไม่ทานไม่ทานแอลกอฮอล์ไม่ดูดบุหรี่ไม่อะไรเลย เป็นคนที่แบบ
ศูนย์จุดเก้า
อ๋อสุด ก็ใช่ค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะเป็นเกียรติมากขอบคุณแล้วก็
ครับ
ดอกไม้ของ
เป็นพระกรุณา พระองค์เจ้า เรียกที่รัก ก็ดูการ์ตูนนะครับคือคือผมอาจจะ ดูอายุเยอะไปหน่อยที่จะดูการ์ตูนเราก็ดูการ์ตูนแล้วก็ เราจะดูการ์ตูนเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยบางทีเราคุยเรื่องรัตตุยเราก็จะไปกิน ไปกินรัตตุย
แล้วตั๊กทานอะไรคะ
และการ
ที่เป็นหนูทำอาหาร แล้วเขาก็จะแบบอยากกินจังเลยแล้วก็จะพาไปกินร้านอาหารฝรั่งเศส ก็ที่รัก เดี๋ยวว่าแต่เรียกนะเขาเรียกเรียกชื่อตั๊กในโทรศัพท์ที่รัก
ต้องการอะไรนะให้ บอกรักต่อหน้าสื่อมวลชนทำเหมือนว่าไม่มีสื่อมวลชนอยู่ โจทย์ยาก
มันคง การกระทำก็บอก
มีคำหวานๆอะไรจะให้ไหมคะ
มีให้ทุกวันจน เป็นปกติ
แบ่งปันให้ได้ฟังบ้างได้ไหมคะ
เรียบร้อยไหมครับอยากได้ภาพอะไรไหมครับสื่อมวลชนครับ ตามสื่อ ของแก้กันใช่ไหมครับ พอไหวไหมครับ คุณบุญชัยครับ เขาต้องการภาพที่
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเปิดนะคะ ของชำร่วยที่คุณบุญชัยเหมาะกับคุณ
ไหลๆออกมาแล้วเมื่อกี้
มอบ
ใส่มา
คือแบบเขาผูกมัดเป็นโบ
จริงๆ มา
ไว้สวยแบบสวยมากอะ
ตรงนี้ก็จะเป็น T กับ B แล้วก็มีรูปหัวใจเห็นไหมคะ
อ่าตั๊กมงกชใช่ไหมแล้วก็มีก็คือคุณบุญบุญชัย
ใช่ข้างในนะคะ
อ่าเปิดมานะคะ
ตาหน้าหน้าหน้า
อ่า อ่ะออกมาเป็นนี่เลย
นี่ อันนี้เป็นข้างหน้า
เหมือนกับลักษณะการ์ดใช่ไหมที่การ์ดมั่นค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆจานสีเนาะ
จานสี
แล้วตรงนี้จะเป็น
อืม
love รักตักบุญนี่พิธีมั่น
นะคะ วันที่นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนอีกเช่นกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของคุณตั๊กแล้วก็ของคุณบุญชัย
คือแบบ บงกช อ่านะคะคือแบบว่าอ่ะข้างหลังนี่นะคะคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะได้ศิลปินแห่งชาติได้แต่งนะคะเป็นบทกลอนเอาไว้ให้มา
ข้างหลังค่ะ
<coughs> love คือรักประจักษ์จริงรักแท้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ตั๊กบงกชดอกบัวหัวใจบุญชัยบงกชจรดใจรักนิรันดร์นะคะนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติได้แต่งเอาไว้ให้ด้านหลังนี้นะคะนะ
ใช่แล้วนะคะ ก็จะเปิดใช้ง่าย คือ
เป็น
เปิดแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เหมือนโน้ตใช่ไหมคะ
เปิดอย่างเงี้ย
นี่เขาแบบว่าศิลปะจริงๆอะ
ใช่ก็เป็นคนชอบศิลปะก็เลยเป็นรูปจานสีออกมา
ใช่เปิดอย่างเงี้ยนะคะ
นะคะอ่ะให้มอบให้เปิ้ล
อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะอย่างที่เราบอกไปนี่คือเป็นของคุณแม่ของคุณตั๊กบงกชเลยนะคะเขาจะเขียนไว้เลยน้ำพริกแม่น้องตั๊กบงกชนะคะก็จะมีเบอร์โทรซึ่งพี่ตุ๋ยบอกไว้แล้วนะคะว่าเบอร์โทรอันนี้เนี่ยนะคะ
เบอร์คุณแม่
เบอร์ของคุณแม่จริงๆนะคะ
ที่โทรไปคุยกันเนี่ยแหละ
สำหรับใครที่อยากจะคุยกับคุณแม่